สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีจ้า วันนี้มาเที่ยวที่ทริปนี้เที่ยวอยุธยาสระบุรีนะคะ เมื่อคืนนอนที่อยุธยา วันนี้มาพักที่สระบุรีจ้า สวัสดีจ้ากุ้งสด สวัสดีนะคะ อืม ตอนนี้อยู่ที่เมืองสระบุรีจ้า สระบุรีจ้ากุ้งสด ที่มองเห็นอยู่ด้านหน้าก็คือ วัดพระธาตุเชิงเขาค่ะ วัดพระธาตุเชิงเขา แล้วก็ป้าดมก็ถ่ายจากที่พัก ที่วัดที่พักก็คือโรงแรมพฤกษาสิริค่ะ อยู่ที่ ตัวเมืองสระบุรีคำปอนจ้า สวัสดีค่ะคำปอน ป้าดมมาเที่ยวสระบุรีค่ะ นอนพักอยู่ที่โรงแรมพฤกษาสิริ ซึ่งอยู่ด้านหลังของวัดพระธาตุเชิงเขาพอดีเลยค่ะ ที่มองเห็นด้านหน้าก็คือพระธาตุ วัดพระธาตุเชิงเขา กุ้งสดก็ทักทายคำปอนจ้าคำปอนทักทายกุ้งสดสบายดีครับ นี่ค่ะ เมื่อเช้า เมื่อคืนนอนที่อยุธยา แล้วก็ไปเที่ยว เมื่อเช้าก็ไปแวะเที่ยววัด พระธาตุ วัดพระธาตุวัดอยู่ที่อยุธยา ปรากฏว่าสัญญาณเน็ตไม่ดี ขึ้นแป๊บเดียวก็เลยต้องลง เอ่อ ตอนนี้ไม่ทราบว่า สัญญาณชัดเจนหรือเปล่าคะ สัญญาณชัดเจนหรือเปล่าเนาะ ภาพลายหรือเปล่าคะ สวัสดีจ้าหมาแมว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจ้า อ๋อ ชัดจ้ะชัด ขอบคุณค่ะที่ ที่แจ้งให้ทราบ เพราะว่าบางทีป้าดมก็ไม่รู้แต่ว่าที่ถ่ายออกไปเนี่ยมันก็ชัดดี หมาแมวทักทายคุณคำปอน หมาแมวสวัสดีจ้าจากกุ้งสดนะคะ นะให้เห็นตัวเมืองสระบุรีค่ะ บริเวณรอบๆ จอดไว้ก่อนจ้า ขอบคุณมากจ้า ไปรดผัก โอ้ ปลูกผักไว้กิน หรือว่าปลูกผักขายด้วยคะ ตามสบายค่ะ ขอบคุณมากนะคะ หน้าหนาว หน้าหนาว นี่ค่ะ ให้ดูตัวเมืองสระบุรี ประดมพักอยู่ชั้นห้าค่ะ ของโรงแรมพฤกษาสิริ ซึ่งอยู่ด้านหลังวัดพระธาตุเชิงเขาพอดี นี่ค่ะ อ๋อ หน้าหนาวมืดไว ใช่ค่ะ ตอนนี้เพิ่ง เพิ่งสิบหกนาฬิกากว่าๆเองเนาะ มืดแล้ว ช่วงเช้าอยู่ที่สระบุรีช่วงเช้าก็แดดค่ะ แดด ปลูกไว้กิน โอ้ ดีๆเนาะ ปลูกไว้กินก็ปลูกปลอดสารพิษ ดีมากเลย ป้าดมคิดว่ากลับไปนี่ก็จะไปทำแปลงปลูกผักเหมือนกัน ปลูกผัก ปลูกผักกาด ปลูกผักบุ้งผักอะไรประมาณนี้แหละ ปลูกกินเอง ปลูกบวบ หน้าหนาวมืดไว ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ สิบสาม ท่านค่ะ ที่เข้ามารับชมด้วย ตอนนี้ป้าดมอยู่ที่ตัวเมืองสระบุรีนะคะ ที่มองเห็นอยู่ก็คือวัดพระธาตุเชิงเขาค่ะ ซึ่งเป็นวัดที่สวยงามมาก ชั้นที่ ชั้นที่มีเจดีย์เนี่ยเป็นชั้นที่ห้านะคะ ซึ่งช่วงบ่ายป้าดมก็ไปเที่ยวมาแล้ว เข้าไปในวัดน่ะจะมีเดินเข้าไปก็จะมีลิฟต์ ลิฟต์ให้ขึ้นไปชั้นที่ห้า ถ้าใครต้องการชมแต่ละชั้นก็จะเดินขึ้นบันไดชมทีละชั้นละชั้นนะคะ แต่ป้าดมกลุ่มของป้าดมเนี่ยขึ้นลิฟต์ไปขึ้นชั้นห้าตรงที่มองเห็นเจดีย์เลยค่ะ ข้างบนเจดีย์ใหญ่โตมากเลย ข้างในก็จะเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ค่ะ แล้วก็มองลงมาวิวทิวทัศน์สวยงามมากๆเลย มองลงจากชั้นห้า หลังจากนั้น ชั้น ชั้นสี่ก็จะเป็นที่อะไรสำหรับพุทธศาสนิกชนเวลามี มีงานมีบุญต่างๆก็จะใช้สำหรับทำกิจกรรมพุทธศาสนา ชั้นที่สามก็เช่นกันค่ะ ส่วนชั้นที่สองจะเป็น จะเป็นพระพุทธรูป จะเป็น หลวงตา นะคะ ให้กราบไหว้มีน้ำตกให้ได้ชม จัดได้สวยงามมากๆค่ะป้าดมถ่ายทำเป็นคลิปมาอยู่ เดี๋ยวจะลงให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ ที่ในวัด พระธาตุเชิงเขา ที่มองเห็นอยู่ด้านหน้านี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ อันนี้มองลงไปข้างล่างก็จะเป็น ด้านหน้าของ ของโรงแรมที่พัก ในตัวเมืองสระบุรี นี่ค่ะ มืด รู้สึกว่าจะมืดแล้ว ช่วงนี้ช่วงปิดเทอม บางโรงเรียนก็จะเปิดเทอมแล้ว นักท่องเที่ยวก็จะเยอะ สวัสดีค่ะ ยายจ๋าเนียน ขอบคุณนะคะ ที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ มาเที่ยวสระบุรีค่ะ ที่มองเห็นอยู่ก็คือวัดพระธาตุเชิงเขาค่ะ ยายจ๋าเนียน ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บ้านพยุงวงษ์จากยายจ๋าเนียนนะคะ ป้าดมชอบอ่านว่ายายจำเนียน ไม่ไม่ทราบว่าอ่านว่าจ๋าเนียนหรือจำเนียน ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ love แปดนะคะ ขอบคุณแปดไลค์แปด love ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณสิบสองท่านนะคะ ที่ยังอยู่เป็นกำลังใจให้ให้กับบ้านพยุงวงษ์ มองลงไปก็จะเป็นด้านหน้าของที่พักค่ะ ป้าดมมารถตู้นะคะ กับคณะ คณะกลุ่มเกษียณนี่แหละค่ะ เกษียณแล้วก็พากันเลาะพากันเที่ยว เอากลุ่มที่ สะดวกในการมาเที่ยว ขอบคุณมากจ้า สวยงามค่ะ ยิ่งไปชม ในวัด ขึ้นไปด้านบนนี่ยิ่งสวยค่ะ เมื่อช่วงบ่ายป้าดมไปมาแล้วอีก เอ่อชั้นที่มองเห็นเป็นพระธาตุองค์ใหญ่ๆก็คือชั้นที่ห้า ต้องขึ้นลิฟต์ขึ้นไปค่ะ มีใครเคยมาเที่ยวบ้างคะ วัดพระธาตุเชิงเขาค่ะ จังหวัดสระบุรี นี่ค่ะ ชั้นที่ห้าก็คือ เออ มีนกมาเกาะตรงใกล้ๆด้วย นี่จ้ะ ให้มองเห็นตัวเมือง แล้วที่พักที่พระดมพระดมพักอยู่เนี่ยก็คือชั้นที่ห้าค่ะ ชั้นที่ห้า นี่ให้ดูตัวเมืองรอบรอบ ก็จะมีคนเดินออกกำลังกายด้วยล่ะ ค่ะ คนเดินออกกำลังกาย ช่วงนี้ก็ออกกำลังกายกันเนาะ ส่วนมากจะเป็นชาวต่างชาติค่ะมาเที่ยว เมื่อเช้านี่ไปเที่ยววัด อยู่ที่พระนครศรีอยุธยาเนี่ยเป็นมีวัดเมืองเก่าวัดเก่าแก่มากๆเลย ชาวต่างชาติเยอะ แต่หน้าตาเขาก็คล้ายๆคล้ายๆชาว อังกฤษชาวสหรัฐอะไรประมาณนั้น แต่ว่าส่วนมากจะเป็น เป็นประเทศอื่นค่ะ เป็นสัญชาติอื่น แต่หน้าตาก็จะออกไปทาง ทางโน้นแหละค่ะ ทางทวีป อเมริกาประมาณนั้นแหละ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณห้า ขอบคุณแปดไลค์แปดเลิฟ ขอบคุณห้าท่าน ขอบคุณหกท่าน ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ สวยงามมากๆเลยค่ะ ที่มองเห็นอยู่หน้าต่างเหมือนเปิดไฟด้านใน แต่ไม่ใช่นะคะ เป็นแสงสะท้อนจากพระอาทิตย์ ขอบคุณนะคะ ภาพชัดเจนดีเนาะ ภาพชัดเจนดีนะคะ ขอบคุณแปดไลค์แปดเลิฟ ขอบคุณคำปอนค่ะ บางคนก็เรียกวัดเชิงเขานะคะ กราบไหว้หลวงพ่อรวย ไหว้พระใกล้กรุงเทพ ก็จะ อยู่ชั้นสองก็จะเป็นหลวงพ่อรวย ข้างบนก็จะเป็นพระธาตุเชิงเขาค่ะ เป็นวัดที่สวยงามแห่งเมืองสระบุรี มีชื่อเสียง นี่ สายมูต่างก็มาขอพรไหว้พระกันที่นี่กันอย่างเนืองแน่น ไม่ได้ขาดสายเลยค่ะ เป็นวัดที่สวยงามมากๆ วัดเชิงเขาหรือวัดพระธาตุเชิงเขา เป็นวัดสวยไหว้พระหลวงพ่อหลวงพ่อรวย หากใครเคยขับรถผ่านถนนเลี่ยงเมืองสระบุรีนะคะ ฝั่งตะวันตก จะมองเห็นเจดีย์สีทองตระการตาบนภูเขาริมถนนนะ นั่นก็คือพระมหาธาตุเจดีย์ปาวาทิโกค่ะ พระมหาธาตุเจดีย์ปาวาทิโกนะคะ ที่เรามองเห็นอยู่นี่ สวัสดีค่ะ แก้วเกล้าวิปลี วิปลีวิปวีขอบคุณนะคะ กำลังพาชม วัดเชิงเขาค่ะ วัดเชิงเขาหรือวัดพระธาตุเชิงเขา ที่มองเห็นจากการตาบนภูเขาริมถนนน่ะ นี่ก็คือพระมหาธาตุเจดีย์ปาวาทิโก ที่อยู่ด้านในเจดีย์น่ะนะคะ หรือเรียกสั้นๆว่าพระธาตุเชิงเขา ซึ่งตั้งอยู่ในบริเวณวัดเชิงเขา เจดีย์แห่งนี้ได้รับทุนก่อสร้าง ตั้งต้นจากหลวงพ่อรวยปาสาธิโกแห่งวัดตะโกอยุธยา โดยออกแบบอย่างสวยงาม แก้วเกล้าก็ทักทายพี่คำปอน ออกแบบสวยงามมาก ยิ่งใหญ่มากๆ ปัจจุบันก็ยังมีการก่อสร้างบูรณะไปเรื่อยๆค่ะ แต่ก็คืบหน้าไปมาก โดยมีพลังศรัทธาจากประชาชนที่มาเช่าบูชาวัตถุมงคลเพื่อนำเงินมาสมทบสร้างวัดให้แล้วเสร็จ สวัสดีค่ะคุณแก้วจากกุ้งสดนะคะ สวัสดีจ้ายายจ๋าจากกุ้งสดค่ะ เนี่ยป้าดมก็เปิดอินเทอร์เน็ตเปิด Google เนี่ยดู ข้อมูลเกี่ยวกับวัดนี้นะคะท่านทุกท่าน เพื่อให้เพื่อนๆได้ รู้จักด้วย เจดีย์สร้างขึ้นบนภูเขาโดยมีความสูงถึงห้าชั้น ชั้นบนสุดจะเป็นยอดเจดีย์สีทองค่ะ ครอบพระพุทธรูป ก็คือหลวงพ่อแก้วประทานพร ด้านนอกก็จะเป็นด้านนอกชั้นห้าบนสุดนะคะ ก็จะเป็นลาน เป็นลานกว้าง ชมวิวทิวทัศน์ ชมเมืองสระบุรีได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยล่ะค่ะ ชั้นล่างลงมาก็จะเป็นถ้ำ ระหว่างทางมีการจำลองสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็เล่นสีไฟประดับประดาอย่างสวยงาม ยิ่งตอนกลางคืนเนี่ย หากมองมาจากไกลๆจะโดดเด่นมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวตอนกลางคืน เออป้าดมจะไลฟ์สดให้ให้ได้ชมอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าในนี้นี่ข้อมูลบอกว่าสวยงามมากๆในช่วงกลางคืน แก้วเก้าก็ทักทายแม่จำเนียน แม่จ๋าเนียน ยังไม่รู้ว่าอ่านว่าจำเนียนหรือจ๋าเนียนหากอ่านผิดก็ขออภัยด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ น้องแก้วเก้าจากจำเนียนนะคะ นี่ค่ะพระเจดีย์ที่มองเห็นนี่สวยงามมากๆ ด้านในก็จะเป็นหลวงพ่อแก้วประทานพร นี่ด้านบนเป็นลานกว้างเดินสามารถเดินชมวิวได้อย่างสวยงามมากๆ ป้าดมไปชมมาแล้วค่ะ เมื่อช่วงบ่าย ไปรับประทานอาหารเที่ยงแล้วก็แวะ แวะขึ้นไปกราบ หลวงพ่อแก้วประทานพร ส่วนชั้นสองจะเป็นหลวงพ่อรวย มองลงมานี่สวยงามมากๆเลยค่ะ สวยงามจริงๆ ที่อยู่นะคะก็จะเป็นถนนเทศบาลหนึ่งซอยเจ็ด ตำบลปากเพลียว อำเภอเมืองสระบุรี จังหวัดสระบุรี ยายจ๋าก็ได้ อ๋อค่ะ ขอบคุณมากค่ะ นี่ค่ะ บริเวณรอบๆ ตัวเมือง วิบวี่ สวัสดีค่ะ จากหมาแมวนะคะ นี่จ้ะ สวยงามมากๆ ป้าดมก็เพิ่งมีโอกาสได้มาเที่ยวครั้งแรกนี่แหละ สระบุรีก็ ก็มีแต่นั่งรถผ่าน นั่งรถผ่านไม่เคยแวะเข้ามาเที่ยวชมในตัวเมืองเลย ก็มีเพิ่งมีครั้งนี้เป็นครั้งแรก หมาแมวก็ทักทายยายจำเนียน สวัสดีค่ะ แก้วก้าวก็ทักทายแม่น้อง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจซึ่งกันและกัน วัด พระธาตุเชิงเขาหรือวัดเชิงเขาค่ะ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ทั้งกราบไหว้ทั้งได้เที่ยวชม โดยขึ้นไปชั้นบนชั้นห้า มองลงมาดู ดูวิวทิวทัศน์ของตัวเมืองสระบุรีสวยงามมากๆ ถ้าเรามองไปด้านด้านหน้าอยู่ชั้นห้า มองไปเป็นทิวเขาภูเขาสวยงามมากๆค่ะ ประดมไปชมมาแล้วเมื่อช่วงบ่าย สวยงามจริงๆ ก็เพิ่งมีโอกาสได้มาชมครั้งแรก นอกนั้นก็ มีแต่นั่งรถผ่านเมืองสระบุรี มองผ่านทางนี้ก็ยังสวยเนาะ สวยมากเนาะแก้วเก้าเนาะ นี่ที่มองเห็นเหมือนแสงไฟเนี่ยเป็นแสงสะท้อนจากดวงอาทิตย์นะคะ ดวงอาทิตย์สะท้อนแสงเขาว่าเวลากลางคืนเนี่ยจะสวยงามมาก บ่าวแอ้ขอบคุณค่ะบ่าวแอ้ พาชมวัดพระธาตุเชิงเขาค่ะบ่าวแอ้อยู่ที่สระบุรี เนาะเนี่ยเดี๋ยวตอนกลางคืนป้าดมจะลอง ไลฟ์ขึ้นไลฟ์ให้ดูอีกสักรอบเพราะว่าอยู่ใกล้ๆพักอยู่ใกล้ๆนี่เอง นี่ค่ะ ต้องพาเรไปร้านค้า <laughs> ไลฟ์นานไหมคะ เออก็จะอยู่สักยี่สิบห้านาทีค่ะเดี๋ยวก็จะลงแล้วตอนนี้ก็ได้ยี่สิบเอ็ดนาที เดี๋ยวตอนค่ำๆตอนกลางคืนจะลองไลฟ์อีกสักครั้งหนึ่ง เดี๋ยวก็ไม่ทราบว่าจะมีโอกาสไหม วัดเชิงเขาค่ะเป็นวัดในเมืองสระบุรีที่ได้รับบริจาคทุนก่อสร้าง ตั้งต้นจากเกจิชื่อดังหลวงพ่อรวย ปาสาธิโกค่ะแห่งวัดตะโกจังหวัดอยุธยา มีเผยแพร่พลังศรัทธามายังชาวสระบุรีและพื้นที่ใกล้เคียง วัดเชิงเขาเป็นวัดที่มีโครงการก่อสร้างยิ่งใหญ่อลังการมาก โดยเฉพาะพระมหาธาตุเจดีย์ปาสาธิโก หรือพระธาตุเชิงเขาค่ะที่ออกแบบได้ซับซ้อนและยิ่งใหญ่มาก จนถึงวันนี้แม้จะยังไม่แล้วเสร็จสมบูรณ์แต่ก็ถือได้ว่าดำเนินการเกินครึ่งหนึ่งแล้ว นี่สวยงามมากๆค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแก้วเก้าขอบคุณหมาแมวขอบคุณกุ้งสดขอบคุณคำปอน ขอบคุณยายจ๋าเนียน ขอบคุณบ่าวแอ้ ขอบคุณทุกท่านที่ อยู่ในไลฟ์สดนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจขอบคุณคำปอนระวีสวัสดีจ้าระวี ขอบคุณจ้าสวัสดีจ้าระวีมาเที่ยวชม วัดเชิงเขาค่ะอยู่ที่เมืองสระบุรี แก้วเก้าทักทายพี่เหนือละวีขอบคุณจ้าละวี เดี๋ยวได้ยี่สิบห้านาทีป้าดมก็จะลงแล้วล่ะตอนนี้ได้ยี่สิบสามนาที นี่ตอนนี้แสงแดด ส่องมาสะท้อน ชัดมากเลยค่ะนี่ ก้อนเมฆบดบังก็ ลอยหายไปแล้วมองแสงอาทิตย์ก็สะท้อนมายัง พระธาตุเจดีย์ทำกับข้าวทำกับข้าวตามสบายเลยจ้ะละวี คุณแก้วเก้าสวัสดีจ้ะพี่ละวีสบายดีจ้าจากคำปอน สวยแสงอาทิตย์เนาะแก้วเก้าเนาะ ละวีก็ทักทายแก้วเก้า ยายจ๋าเนียนก็ทักทายละวีสวยสวยสวย ละวีก็ทักทายคำปอน นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่มองเห็นก็คือ พระเจดีย์พระมหาธาตุเจดีย์ปาสาธิโก หรือพระธาตุเชิงเขาค่ะที่วัดเชิงเขาสระบุรี ขอบคุณนะคะขอบคุณระวีขอบคุณแก้วเก้าขอบคุณคำปอนขอบคุณยายจาเนียน ขอบคุณ บ่าวเอ ขอบคุณระวีขอบคุณคำปอน ขอบคุณหมาแมว ขอบคุณกุ้งสดค่ะขอบคุณกุ้งสดนะคะ ขอบคุณหลายๆท่านที่ ไม่พิมพ์ไม่แต่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ หากเอ่ยชื่อใครไม่ครบก็ต้องขออภัยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ประดมได้ยี่สิบห้านาทีแล้ว นี่ค่ะ ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ ก่อนจะลงไลฟ์เดี๋ยวจะหมุนกล้องให้ชมสักหน่อยนึง บ๊ายบายค่ะ ยกมือบ๊ายบายเลยค่ะ นี่ค่ะ แสงอาทิตย์ส่องสะท้อนมายังพระมหาเจดีย์สวยงามมากๆค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง พบกันใหม่ในไลฟ์ต่อไปจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ